การ์ดใบใหม่อีกแล้วเหรอ แล้วเดาไม่ได้เลยเหรอว่าใครเป็นคนส่งมาให้นายอ่ะ
ไม่รู้เลย ตอนแรกก็เป็นตู้รองเท้าที่โรงเรียน ต่อมาก็ที่การ์ดแคปิตอล ใครส่งมา แล้วทำไมต้องเป็นผม
น่าจะใครก็ช่างเถอะนะแต่คงไม่ใช่คนเลวหรอกนะ นายจะมารับ quest ไม่ใช่เหรอ มันมี quest แข่งขันสำหรับคนที่เกรดไม่เกิน3อยู่ด้วยนะ ไหนๆแล้วก็ลองเอาการ์ดใหม่ใส่ deck แล้วก็ออกไปสู้กับเขาดูซิ
อ๋อ น่าสินะครับ ไปก่อนนะครับ
เกียร์โครนิเคิล
Turn ที่ 14 ชายพเนจรทาเครุ
การแข่งขันแวนการ์ดไฟท์ทั่วประเทศ อีก2 อาทิตย์จะถึงรอบคัดเลือกระดับเขต โตโกฮะจังจะลงแข่งไหม การแข่งนี้น่ะ
ไม่ลงไม่ลง
ทำไมล่ะ ออกจะเก่งนี่นา
ฉันน่ะชอบแวนการ์ดก็จริง แต่พอเป็นการแข่งแล้วมันน่ารำคาญน่ะ
เห็นโทโกฮะจังชอบงานรื่นเริงอย่างกับอะไรดี เลยนึกว่าจะไม่ยอมพลาดงานแข่งพวกนี้ซะอีกนะ
ไอ้งานพวกนี้มันหน้าที่พี่เขา
ฮะ นั่นนะสินะ พี่ของโทโกฮะจังเก่งมากเลยนี่นะ
เอาละเรากลับกันเถอะ
อืม
อ๋อ อ๋อ
โทษทีนะ แต่ช่วยหลบหน่อยได้มะ
เอ๋
ฉันกำลัง
อ๋อ
ฝึกพิเศษนะ
อ๋อ
ไปถึงเสาไฟฟ้า
อ๋อ
อีกแค่นิดเดียว
เอา เป็นอะไรหรือเปล่าครับ โอ้โห
หิวชะมัดเลย อืม ยับ
ไหวไหมเนี่ย
อร่อยสุดยอดเลย ให้ทานทั้งชาติก็ไม่เบื่อนะเนี่ยสาหร่ายเองก็อร่อยมาก
ติดคอ
ขอบใจมากนะ ฉันชื่อบาบะทาเครุเรียกฉันว่าทาเครุเถอะ
ชินโดโครโน
ท่านโครโนสินะ
ทำไมถึงต้องอดข้าวตั้ง3 วันด้วย
การฝึกยังไงล่ะ
การฝึกเหรอ
ฉันเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อฝึกฝนตัวเองนะ การทนต่อความหิวเป็นการฝึกแบบหนึ่ง แต่ดันมาเป็นลมและหิวแบบนี้น่าสมเพชเป็นบ้าเลย
ฉันว่าแค่เดินหกสูงได้แบบนั้นก็เก่งสุดยอดแล้วนะ
ไม่ยังไม่พอความแข็งแกร่งนั้นมันได้ขีดจำกัด ถ้าเคี้ยวพอแล้วเมื่อไหร่ทุกอย่างก็จะจบลงถ้าหยุดเดิน ก็จะแข็งแกร่งขึ้นไม่ได้จะต้องแข็งแกร่งที่สุดจะต้องแข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น ได้มาเจอกันเนี่ยคงเป็นฟ้าลิขิต รู้แล้วเพื่อเป็นการตอบแทนที่จะขอสู้กับท่านโครโนกันแล้วกันนะ
สู้กับฉันเหรอ ขอผ่านดีกว่า
นี่ไม่อยากแข็งแกร่งขึ้นเหรอ
ก็อยากนิดหน่อย
งั้นเหรอ ฉันคงเข้าใจผิดไปเองว่าท่านโครโนก็มีกลิ่นเหมือนกับฉันสินะ
อ๋อ
ถ้างั้นจะขอตอบแทนด้วยที่อื่นก็แล้วกัน อยากได้อะไรก็บอกมาเลย จะให้แบกของเล่นซ่อนหาหรือว่าอะไรก็ได้ทั้งนั้น
ไม่เป็นไรจริงๆ
ยังไงบุญคุณก็ต้องทดแทน ความเมตตาที่ได้มายังไงก็ต้องคืนไป ใช่แล้ว ถ้ายังไม่ได้แทนคุณ ก็จะไม่ยอมไปไหนนี่แหละคือบาบะทาเครุบอกมาเลยท่านโครโน
บอกว่าไม่ต้องไง ฉันมีธุระด่วนต้องไปทำนะ
งั้นฉันรอตรงนี้นะ
ไม่ต้องรอก็ได้นะ
ไม่ต้องเกรงใจไป การรอถือเป็นการฝึกเหมือนกันนะ
ก็บอกว่าไม่ต้องไง
จะไม่เป็นไรได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ท่านโครโน
เร็วเวอร์เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มางี้
ท่านโครโนอยู่ที่ไหนอ่ะท่านโครโน
ดีละ จะสลัดให้หลุดเลย มาถึงนี่ได้คงรอดแล้ว
เจอตัวแล้ว
เย้ย
ท่านโครโน
ลงทุน โอ้โห
ท่านโครโน
อะไรของหมอนี่เนี่ยเฮ้ย
ท่านโครโน
คงไม่กล้ากระโดดมามั้ง
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อ๋อเฮ้ย
หนีจากคนที่เดินทางไปเพื่อฝึกวิชาไปทั่วประเทศแบบฉันไม่ได้หรอก
เอ๋
ถ้ามีบุญคุณก็ต้องทดแทนในทันที
เสียงดังถึงปากซอย
หิวจะมัดเลย
อีกแล้ว ฟื้นแล้วเหรอเขายังชั่วหน่อย
ท่านโครโน ไม่ใช่แค่หนึ่งแต่นี่ถึงสองครั้งขอบพระคุณจริงๆอ่ะ งับ ว่าแต่ที่นี่ ที่ไหนเหรอ
ร้านการ์ดน่ะ ที่นี่มันมี quest อยู่แล้วก็อยู่ใกล้ๆพอดี
โอ้ เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ
สุดยอด สุดยอด
สุดยอดนะ
แจ๋วจริง
ใจ ไม่อยากเชื่อ
การต่อสู้เริ่มแล้วเหรอเนี่ย
โอ้
ฮือฮากันขนาดนี้เชียวใครสู้กับใครเนี่ย
สุดยอดไปเลย
สุดยอดมากเลย
เยี่ยมมากเลย
ฮะ ชิออน
อัศวินฟ้าครามอาร์มาย ศักดิ์ศรีของข้าเปรียบได้กับฟ้าสีครามสกายโนเบิลทัส
ยา แพ้แล้วอ่ะ
อ๋อ
สู้กับฉันต่อนะ
กับฉันด้วยนะ
มาเจอกันหน่อย
โจมตี
เยอะ
โจมตี
ชิออน
มาสู้กันได้อีกรอบ
ไม่สู้กับฉัน
สู้กับฉันนี่
อ๋อ
อ๋อ มันต่างกับตอนนั้นโดยสิ้นเชิง คนที่แข็งแกร่งขึ้นไม่ได้มีแค่เราคนเดียว แต่ชิออนด้วย
ท่านคิบะชิออนสินะ
นี่รู้จักด้วยเหรอ
เพราะเคยสู้กันมาก่อนน่ะ
เอ๊ะถ้าเคยรู้ก็เป็นแวนการ์ด fighter ด้วยเหรอ
ก็ใช่นะสิเมื่อกี้ที่ได้ท้าท่านโครโนสู้ไงล่ะ แต่ไม่นึกว่าจะปฏิเสธกันแบบนั้นน่ะ
ขอโทษนึกว่าชวนต่อยกันจริงๆน่ะ อ๋อ
อัศวินฟ้าคราม อาร์มาย ไร
ท่านชิออนเอง ก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะ
ดรอ
น่าสนใจจริงๆ ท่านชิออนกำลังนึกถึงใครบางคน
เอ๋
ท่านชิออนที่ปกติจะสู้ด้วยอาการสุขุมแต่วันนี้เขาวางการ์ดด้วยความรุนแรงกว่าทุกครั้ง แบบนี้นี่เอง ท่านจีออนเองก็ได้พบกับใครบางคนเข้าแล้ว เป็นการพบพานที่มีความหมาย จะทำให้หัวใจของท่านจีออนสั่นไหว
พบพาน ความหมาย
ไม่มีการพบพานที่ไร้ความหมายหรอก
อ๋อ
การพบพานมากมายตลอดการเดินทางทั้งหมดล้วนแต่มีความหมายทั้งนั้น
อ๋อ แต่คือรู้ ช่วยสู้กับฉันทีสิ
ด้วยความยินดีอย่างยิ่ง
Stand up แวนการ์ด
Stand up
Stand up แวนการ์ด
แวนการ์ด กันเนอร์เกียร์ดราโกคิด
เลเซอร์มังกรซุ่มโจมตีลิ้นชู
เฮ้ย
คนที่เก่งน่ะคือพี่ต่างหาก
ไร เมเซอร์เกียร์ดราก้อน
อีเลเซอร์ผู้เข้าจู่โจมไซเคไร
โจมตีสโมเกียร์ดราก้อน
ไร อีเลเซอร์ดาบคู่เควนเช็ค โจมตี
เฮ้ย
เหรอ โต๊ะข้างๆก็เริ่มจะดูเดือดแล้วนะ
ถ้านายไม่เล่นเดี๋ยวฉันเล่นแทนเอง
ฉันต่างหากเล่า
เรื่องสิทำไมจะไม่เล่นน่ะ
โจมตี
จงนำทางสู่อนาคต และจงเปิดทางสู่โลก ไร โคลโนเจ็ตดราก้อน ทะลวงเข้าไปสิปลดปล่อยกำปั้นแห่งมิติและกาลเวลา หมัดวิญญาณสลาตัน
ไม่เลวเลยท่านโครโน แต่ทางนี้ก็ไม่ยอมง่ายๆหรอก สายลมจงร่ำร้องอสุนิบาตจงฟาดฟันพายุเอ๋ยจงพัดหวน ไร Tempest Bolt Dragon
Tempest Bolt Dragon
Generation Zone Release การพบพานชั่วพริบตา จะเปลี่ยนเป็นปาฏิหาริย์ ไตร Generation มังกรราชันพิชิตสวรรค์ Conquest Dragon
Conquest Dragon เนี่ยเหรอ G-Unit ของทาเครุ
วายุเอ๋ย จงพัดโหมกระหน่ำ อสุนีบาต จงร่ำร้อนอย่างเกรี้ยวกราด Volcano Bolt Vortex
เฮ้ย แข็งแกร่ง เนี่ยเหรอ บาบะทาเครุ แต่ฉันไม่ยอมหรอก Generation Zone Release จงปรากฏขึ้นณบัดนี้โลกที่ฉันปรารถนาอย่างแท้จริง Strike Generation มังกรกาลอวกาศ Mystery Flare Dragon จงปลดปล่อยพลังที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในออกมา Burst Flare Explosion
ป้องกัน ความไม่สั่นคลอนที่เรียนรู้จาก fighter ทางเหนือ Intercept การปรับตัวที่เรียนรู้จาก fighter ทางใต้ ประสบการณ์จากการพบพานแต่ละครั้งทั้งหมดมันอยู่ในร่างของฉัน
นี่ ตรงข้างๆน่าสนกว่าจริงๆนะ
เออ
การพบพานของฉันกับท่านโครโน
อ๋อ
ตอนนั้นจะกล่าวขอบคุณและแยกย้ายกันไปก็คงได้อะ แต่ถ้าได้ต่อสู้กันแบบนี้ ฉันก็ได้ประสบการณ์ การพบพานก็จะมีความหมาย
การพบพานจะมีความหมาย
เราอาจจะไม่ได้เจอ ผู้ที่ได้พบระหว่างการเดินทางอีกเลย เพราะงั้นฉันถึงเห็นว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญ เพื่อทำให้วินาทีเหล่านี้มีความหมาย ฉันจึงทุ่มเททั้งหมดที่มี Stride Generation เปลี่ยนการพบพานให้เป็นพลังซะสิ skill ทำงาน Conquest Dragon Retire Amber
ฮะ
จากนั้นก็เพิ่มพลังให้ unit ในแถวหน้า
retire rear guard ของอีกฝ่าย
แถมเพิ่มพลังให้ด้วยอ่ะ
สุดยอด
นี่แหละอสุนิบาตของนารุคามิ
ฮะ
สายฟ้าสลาตัน One Two Thunder
การพบพานของฉันกับพวกนายมันจะมีความหมายจริงๆหรือเปล่า ก็อยู่ที่ฉัน Perfect Guard ด้วยอาลิม ก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นฝีมือใคร แต่ว่าพวกเราก็ได้พบกัน อยากจะสู้กับผู้คนอีกมากมาย สู้กันพร้อมกับพวกนาย นี่ก็คือความหมายของการพบพานไงล่ะ เกียร์โครนิเคิล โลกที่พวกนายนำทางให้ฉัน ฉันจะขอสัมผัสมันด้วยคน มังกรกาลอวกาศเฟดไรเดอร์ดราก้อน
Fate Rider Dragon เลย G unit ใบที่สองอย่างนั้นเหรอ
หมุนเลยสิฟันเฟืองแห่งชะตากรรมถ้ามีใครคิดเข้ามาขวางก็ทำลายมันให้พินาศทะลวงเข้าไปเลย เฟดไรเดอร์
แพ้แล้วล่ะ แต่ว่า เป็นการต่อสู้ที่ดี
อืม
สุดยอด สู้กันมันชะมัด
ขนาดพวกเรายังต้องลุ้นตามเลยอ่ะ
ไม่ธรรมดาเลย
ฉันมีความแข็งแกร่งที่จะต้องไปให้ถึง ถ้านายคิดจะมาขวางทางฉันแล้วก็ ฉันก็จะไม่ปราณี
เป็นการพบพานที่ยอดเยี่ยมมาก อยากจะสู้กับท่านโครโนอีกครั้งจริงๆมีคนไม่มากหรอกนะที่สู้กันแล้วจะสามารถคุยกันได้ออกรถแบบนี้
คุยกันด้วยการต่อสู้
จากนี้พวกเราจะต้องได้พบกันอีกแน่นอน ไม่สิ อาจจะได้พบกันเรียบร้อยแล้วก็ได้
อ๋อ
เจอกันคราวหน้าฉันจะแข็งแกร่งขึ้นอีกนะ
ฉันก็เหมือนกัน
และเจอกันในรอบคัดเลือกการแข่งแวนการ์ดทั่วประเทศนะ ลงแข่งด้วยใช่ไหม
อ๋อ ถ้าขึ้นเกรด3ทันฉันลงแข่งแน่แต่คือรู้เป็นคนทำให้ฉันคิดแบบนั้นนะ
ฉันน่ะเหรอ
ฉันอยากสู้กับ fighter เก่งๆ อยากพบกับพวกเขาสักครั้ง
งั้นเหรอ
<laughs> สู้ไปพร้อมกับพวกนาย
ท่านโครโนกับเกียร์โครนิเคิล เป็นคู่หูที่ดีนะ
คู่หูเหรอ
ฮะ แล้วฉันก็เพิ่ง เคยเห็น clan นั้นเป็นครั้งแรกนี่แหละ คิดว่าตัวเองไล่สู้กับทุก clan มาทั่วประเทศแล้วนั่นเนี่ย
เกียร์โครนิเคิล clan ที่มีฉันคนเดียวที่ครอบครองมัน
ไม่มีการพบพานที่ไร้ความหมาย ไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นโชคชะตาก็ได้นะ
จะต้องแข็งแกร่งขึ้น ไปพร้อมๆกับพวกนาย